โอเคครับสวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้นะครับ เราก็จะเดินทางไปจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับเราไปหอโหวดนะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่ 14 กุมภานะครับ เป็นวันวาเลนไทน์นะครับผมก็เราก็จะจัดทริป ออกเดินทางไปเที่ยวกันที่หอโหวดนะครับ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ตอนนี้เราก็ไปกัน4ลำนะครับผม มีผมแล้วก็ น้องอีกแล้วก็พี่ๆอีก2คันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราก็จะ เตรียมตัวออกเดินทางกันครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เท่าไหร่วะถ้าดูก่อน หน้าจอเรือนใหม่อยู่ที่8:24นะครับ ออกเดินทางก็จะประมาณ8:30นะครับผม ก็ตามกำหนดเวลานะครับ ไปทุกคน โอเคครับ พี่ดาวบอกว่าให้เรานำนะครับผม จัดไป โอเคฮะไป ก็อากาศค่อนข้างดีเลยนะวันนี้ สุดยอดมาก ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่าจอดจะร้อนหรือเปล่า แต่ว่าขี่รถนี่เย็นสบายเลย นะครับ นี่ก็เป็นทริปแบบสบายๆนะครับผมไม่ได้เร่งรีบนะครับผม ว้าว แสนไหคาเฟ่ บรรยากาศโคตรดีว่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราจอดพักที่ปั๊มปตท.ยโสธรนะครับผม นี่ ขี่มาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณอีก ครึ่งทางตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้วครับผม ประมาณอีก1ชั่วโมงก็จะถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อันนี้ก็จะพัก จะรถพักผ่อนเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ วันนี้มาน้อยแต่มานะ <laughs> ไปน้อยแต่ไปนะ1 2 3 4 4ลำครับผมวันนี้ โอเคแล้วผมก็จะไปหาอะไรกินก่อนเราค่อยออกเดินทางกันต่อครับผม ก็โอเคทุกคนเราก็จะออกเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.ยโสธรนะครับผม ไปเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เวลา 9:53 ครับ ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งทางแล้วแหละ อีกประมาณ1 ชั่วโมงเราก็จะเดินทางไปถึงครับผม ครับพี่ ไปทุกคนออกเดินทางเรื่อยๆครับผม เชฟทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับผม ตรงนู้นก็จะเป็นหอโหวตนะครับ ตรงนี้จะเป็น ฮักนะสัตว์น้ำ101โอเคเราจะไปเข้าไปดูสัตว์น้ำนะครับดูปลาดูอะไรนะครับผมโอเคก็ทีแรกก็จะขึ้นไปตรงหอโหวตครับแต่ไม่มีใครขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้ขึ้นไป <laughs> โอเค ไป วันนี้เรามา4 ลำนะคนมาน้อยแต่มานะ <laughs> ไป นี่ครับ สถานการแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับเปิด 8:30 ถึง 4:30 4 โมงเย็นนะครับผมทางเข้าโอเคครับ เราจะเข้าไปแล้วนะครับผม ว้าว โอ้อันนี้จะเป็นแผนผังนะครับ ว้าว ตรงนั้นจะเป็นหอโหวตนะทุกคนนี่ หอโหวตอันนี้ก็จะเป็นบึงพลาญชัยใช่ไหม แล้วก็กระโดดจากตรงนี้นะครับฟืดลงมาแถวนี้แถวสนามกีฬาเนี่ย โอ้ โคตรแจ๋ว โอเค ว้าว หุตภาพน้ำ โอ้ตอนนี้เป็นอุโมงค์อะจะพาไปลอดอุโมงค์ดีกว่า ว้าว สวัสดีสวัสดี โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางไปชม สวนนะครับ แล้วก็จะไปนั่งเล่นคาเฟ่กินข้าวครับผม นี่ครับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าบึงพลาญชัยใช่ไหม อู้อยากไปโหนสลิงมากเลยแต่ไม่กล้านะนี่แค่อยากเฉยๆอยากขึ้นไปดูว่ามันสูงขนาดไหนเรามองดูขนาดนี้มันอาจจะไม่สูงเท่าไหร่แต่ขึ้นไปในโคตรเสียวนะมีหวาดเสียวแน่นอน 100% เลยแต่แนะนำให้มาช่วงประมาณสัก 4 โมงเย็นนะ เพ<laughs> ราะว่าแดดมันร้อนมากเลย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านอาหารนะพี่นัทแนะนำมาคือ LOL Home Coffee โอเค มา บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้ร่มเย็นสบาย ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้สั่งกับข้าวแล้วนะครับผมสั่งเป็น ข้าวไข่เจียวหมูสับหนึ่งแล้วก็ ชานมไข่มุกนะครับผมชา แก้วหนึ่งนะครับ ข้าวไข่เจียวหมูสับก็55 บาทนะครับ แล้วก็ชานมก็45 บาทรวมเป็น101พอดีนะครับคน โอเคทุกคนมาแล้วทุกคนชาเขียวนี่ LOL Home Coffee LOL Coffee นี่นี่นี่
เนี่ยพี่โจพาพี่โจมา
<laughs> มา แล้วก็รอข้าวนะ กินข้าวเสร็จก็จะกลับเหมือนกันแหละ <laughs> ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับผม ข้าวไข่เจียวหมูสับครับ แล้วก็น้องเขาก็กินแบบอร่อยอร่อยนะผม <laughs> ก็คือมากันแบบหิวมากเลยแล้วก็ร้อนแดดมากเลยไม่รู้ มา กินข้าวกันก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยเดินทางกลับครับ ก็โอเคครับทุกคนก็กินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันกลับบ้านนะครับเราจะเดินไปรถนะครับ รถก็จอดอยู่ประมาณ 500 เมตรนะครับ โอเค ก็วันนี้เราอยู่ที่คาเฟ่LOL Home Cafe นะครับผม ก็ดีครับผม ไปเดี๋ยวพาไปถ่ายดูด้านหน้าเนาะ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ LOL Home Cafe อาหารก็อร่อยครับ น้ำก็ อร่อยโอเค ไปให้เราจะเดินทาง กลับบ้านครับผม วันนี้ก็มาเป็นทริปแบบ ขี่รถ เล่นสนุกสนุกครับผม ก็ ขี่ให้หายเหงานะ ก็เหงามาหลายเดือนแล้วไม่ได้ไปไหนสักที วันนี้ก็ถือว่าแอบแฟนมาเที่ยว <laughs> แต่ว่าแดดร้อนมากครับผม แถวนี้มันก็จะมีแบบร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่เยอะแยะเลยนะครับผม นี่ ตรงหน้าผมก็จะเป็น101 นะ101พิซซ่า Food and Drink ก็สามารถสั่งพิซซ่าแล้วก็มีเครื่องดื่มประมาณนี้นะ เออ แต่แดดร้อนมากนะครับผม วันนี้เรามากันแค่4คันนะครับ แต่ รู้สึกว่าเต็มร้อยมากเต็มร้อยหมายถึงว่าความร้อน <laughs> โอเคทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะออกเดินทางกลับบ้านนะครับผม ก็เวลาเที่ยงครึ่งๆนะทุกคน พระอาทิตย์อยู่ตรงหัวเลย ร้อนมากวันนี้ ไป เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันครับ โอ้ย ร้อนตูด เดี๋ยวเราก็จะขี่ออกจากนี้ไปก็จะประมาณ 1 ชั่วโมงหาปั๊ม แล้วก็จอดพักอีก 1 จุดนะครับผม ถ้าเกิดขี่ยาวเลยมันร้อนแดดมันจะเพลียนะครับ แล้วก็หมวกกันน็อกผมมันชิลมันไม่มีอะไรนะ ฟิล์มดำแล้วก็ไม่มีแว่นตาด้วย เวลาขี่ไปมันจะแบบเวียนหัว โอเคทุกคนเราก็จะออกเดินทางกลับนะครับผม
ก็โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่ก็จะมารีวิวนะครับว่าเติมน้ำมันไปกี่บาทนะครับ กับระยะทาง300 กว่ากิโลนะครับผมเดินทางไปกลับนะ นี่มาดูเราใช้ระยะทางเท่าไหร่บ้างนะครับทริป A นะครับ334 กิโลนะครับ ไปกลับนี่334 กิโล เติมน้ำมันไปครั้งแรกเติม 130 บาท ครั้งที่ 2 เติม 200 ก็
330 บาท ก็ตกกิโลเมตรละ 1 บาทพอดีครับผม
น้ำมันก็เหลือเท่าเดิม 1 2 3 4 4 ขีดนะครับผม โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไปขี่รถเล่น ร้อยเอ็ดนะครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนายโจ้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม